คลังโอ้โหตำราวิชัยยุทธแบบค่าทองด้วยนะผม rate การออกนี่แทบจะน้อยกว่าเกียร์ที่เป็นเกียร์โคลาโบในรอบนี้อีกต่างหาก ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผม ใครที่สนใจเติมแพ็กเกจเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ราคาถูกกว่าตัวเกม ผมขอแนะนำเป็นเจ๊น้ำการค้า Top Up Center เลยเพจเติมเกม LINE Rangers และเกมอื่นๆอีกมากมาย บอกได้เลยว่าร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และเปิดมานานกว่า 5 ปีสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้ ที่เพจเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง isunfunny นะผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดกาชาตามล่าเกียร์กันอีกเช่นเคยนะผมซึ่งตู้เพิ่มโอกาสเกียร์ในรอบนี้ เป็นตู้ที่เพิ่มโอกาสเกียร์ที่ดีที่สุดในรอบนี้นั่นเอง และก็มีเกียร์ที่ดีมากๆด้วยนะผมที่เป็นเกียร์7ดาวนะผมสำหรับการเปิดกาชาในรอบนี้เราจะมาตามล่าคาถาของฟรีเลนกันนะผมเนื่องจากว่าเป็นเกียร์อาวุธโดนแน่นอนในรอบนี้ที่น่าจะดีที่สุดแล้วนะผมสำหรับเกียร์อาวุธในรอบนี้เพราะว่าได้ค่าพลังโจมตีรวมอัตราการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะแล้วก็ลดระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่นั่นเองซึ่งพลังโจมตีรวมผมหลายคนก็คงจะรู้ว่ามันสามารถติดให้กับเรนเจอร์ได้แทบจะทุกตัวในเกมเลยผมก็เลยมองว่าเกียร์ชิ้นนี้มันดีมากๆผมและผมก็จะมาตามล่าใน ID ที่ผมมี ruby อยู่200 ruby นั่นเองและเกียร์7ดาวในรอบนี้ก็เป็นเกียร์ของธาตุไม้ด้วยผมที่เพิ่มโอกาสเข้ามาก็เป็นตาช่างเองตาช่างตรงนี้ผมก็สามารถตีให้กับเรนเจอร์สายพลังได้ผมเพราะว่ามีต้า skill หลบ skill แล้วก็ลดแร่ผมเกียร์ชิ้นนี้บอกเลยว่าใส่ให้กับสายพลังยืนถึกยืนนานแน่นอนผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้เดี๋ยวก็จะมาลุ้นกันเลยผมว่า200 ruby ของผมจะเปิดได้หรือเปล่าผมก็จะเปิดกันทั้งหมด 3-4 ID กันเลยผมก็จะเปิดให้หมดเลยเพราะว่าในคลิปนี้ผมจะมีบาง ID ด้วยที่ผมลังเลอยู่ว่าจะเปิดเกียร์หรือเปล่าผมแต่ก็อยากได้เกียร์มากๆผมสำหรับในรอบนี้ก็จะเน้นไปที่เกียร์เป็นหลักละกันเกียร์ชิ้นแรกเราได้เป็นนาฬิกาหัวกะโหลกผมเป็นเกียร์ที่กะโหลกตามชื่อเลยนะผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้มาชิ้นต่อมาได้เป็นแหวนสายฟ้านะผมโอ้โห frame rate ตกแบบนี้น่าจะรู้ๆกันอยู่นะผมมาชิ้นต่อมาโอ้โหได้เป็นไม้กวาดแห่งทางช้างเผือกโอ้โหเกียร์ชิ้นนี้เน่ามากๆผมชิ้นถัดไปโอ้โหคาถาหัวนกแก้วอันนี้ยิ่งร้ายเข้าไปใหญ่อีกผมเป็นเกียร์เกลือนั่นเองมา โอ้โหกางเกงแห่งความมืดน่าจะจบแล้วไหม ID นี้โอ้โหแหวนปีกนางฟ้าน่าจะรู้ๆกันแล้วผมสำหรับ ID นี้โอ้โหเปิดไป200 วีผมผลประกอบการคือเกลือเลยผมสำหรับ ID นี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ ID ถัดไปแล้วกันเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อที่ ID เอลซ่าผมซึ่ง ID เอลซ่าของผมอันนี้บอกตรงเลยว่าเป็น ID ที่เรนเจอร์เก่งมากๆแต่ผมดันติดเป็น ID อินดี้นะผมปั้น max แบบตัว สเปะสปะมากผม ID นี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะมาเล่นแบบจริงๆจังๆที่ ID นี้เหมือนเดิมนะผมก็อยากจะได้ทางด้านของเกียร์อาวุธตัวแน่นอนมาเพื่อยกระดับทีมให้ดีขึ้นแล้วก็ ID นี้ผมก็วางแผนไว้เรียบร้อยผมว่าอยากจะดันลีกผมให้ถึงลีก Master 3ให้ได้ผมในเร็วๆนี้แต่ไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่าผมแต่ถ้าได้เกียร์อาวุธโดนแน่นอนมามีโอกาสที่ผมจะสามารถดันขึ้นลีก Master ได้ผมก็มาลุ้นกันละกันเนื่องจากว่าอาทิตย์ก่อนหน้านี้ผมแต้ม PVP เฟ้อหนักมากๆก็ ID หลายๆ ID ผมก็ขึ้นไปอยู่ลีกค่อนข้างที่สูงมากๆถ้าจำไม่ผิดผมลีก Master 1แต้มเฟ้อไปถึงที่ 5,000 เลยผมโดยปกติไม่น่าจะถึงขนาดนั้นผมแต่ว่ารอบนี้คือแต้มเฟ้อหนักจริงๆผมแล้วก็แต้มบนตำนานก็เฟ้อเหมือนกันผมมาชิ้นต่อมาได้เป็นโอ้โหกระเป๋ายามค่ำคือเปิดมานี่แทบจะไม่เห็นวี่แววของเกียร์ใหม่เลยนะผมใครที่เปิดได้เกียร์ใหม่ก็อย่าลืมมาขิงผมหน่อยละกันนะผมว่าเปิดได้ในกี่รูบี้นะผมว่าในกลุ่มไลน์ตอนนี้ขิงกันค่อนข้างที่ยับมากๆผม40 บี้ที่เห็นเยอะมากๆผมโอ้โหสร้อยปีกนางฟ้าผมยังเปิดไม่ได้เลยนะผมสำหรับเกียร์ในรอบนี้แบบ40 บี้นะผมมาก็อยากจะได้โอ้กุญแจกามเทพ ID เกลือ ID นี้น่าจะเกลือแล้วแหละนะผมมาดูจากทรงแล้วโอ้โหกำไลโบสีเดียวกันเลยนะผมแบบนี้ เกลือหนักจริงๆโอ้โหเข็มขัดโจรสลัด ตามนั้นเลยนะผม ID หลายๆ ID ของผมก็ไม่ค่อยอยากเปิดสักเท่าไหร่แต่ก็ต้องจำใจเปิดเพราะว่าเกียร์ไม่มีให้ใช้นะผมมาเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ ID ถัดไปแล้วกันก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ID 100 วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับใครที่รอคลิป 100 วัน EP สุดท้ายอยู่นะผมก็อย่าลืมติดตามกันได้เพราะว่า ID นี้ก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายของ ID แล้วนะผมหลังจากนี้ไปผมก็น่าจะเล่นเป็น ID ปกติแล้วสำหรับ ID 100 วันของผมนะผมก็น่าจะตั้งชื่อใหม่จาก ID 100 วันเปลี่ยนเป็น ID ชากะนั่นเองนะผมก็ ID นี้ก็ขอบคุณทุกคนนะผมที่ติดตาม ID นี้นะผมเพราะว่า ID นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ID เหมือนกันที่ผมพยายามมากๆนะผมในการปั้น ID นะผม กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะผมก็ถือว่ายากลำบากเหมือนกันนะผมสำหรับ ID นี้แต่ก็ สุดท้ายแล้วก็ต้องแบบ มีคลิปปิดท้ายเหมือนกันนะผมสำหรับ ID นี้ในที่สุดก็ถึง100 วันนะผมเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปสรุปให้ละกันว่า100 วันนี้ ID นี้มันไปถึงไหนบ้างแล้วก็มันดันลีกไปถึงไหนสุดท้ายแล้ว ID นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็รอติดตามกันได้นะผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาละกันเนื่องจากว่า ID นี้ผมยังไม่มีเกียร์โดนแน่นอนเลยนะผมเอาตรงๆคือเกียร์โดนแน่นอนมันมีนะผมแต่ว่าโดนแน่นอนมันเป็นเกียร์ที่ผมมองว่ายังไม่สุดสักเท่าไหร่นะผมและอย่างหนึ่งคือเกียร์โดนแน่นอนในรอบนี้มันค่อนข้างที่สุดมากๆผมก็เลยอยากจะได้มากๆนั่นเองถ้าได้มาอีกสักชิ้นหนึ่งก็น่าจะยกระดับทีมได้นะผมเนื่องจากว่าเกียร์ตอนนี้ที่ผมใช้มันเป็นเกียร์ออก skill เบิลและชากะมันแทบจะใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยนะผมส่วนใหญ่มันจะ buff เยอะมากๆนะผมก็เลยอยากจะได้เกียร์โดนแน่นอนมาเปลี่ยนให้กับตัวของชากะนั่นเองมาขอให้ได้สักชิ้นหนึ่งนะผมถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้เป็นเกียร์ช่องตกแต่งด้วยเนื่องจากว่าเกียร์ตกแต่งผมเป็นเกียร์คริสต์มาส6ดาวอยู่นะผมตอนนี้ได้เป็นดาบสีดำแห่งความมืดผมโอ้โห ID นี้ น่าจะเกลืออีกไหมแต่ว่าไม่น่าจะเกลือผมเพราะว่า ID นี้ตั้งแต่เริ่มปั้นซีรีส์มาผมก็หลายคนก็คงจะเห็นผมว่าเกียร์8ดาวมันค่อนข้างที่ล้นคลังโอ้โหตำราพิชัยยุทธแบบค่าทองด้วยผม rate การออกนี่แทบจะน้อยกว่าเกียร์ที่เป็นเกียร์โคลาโบในรอบนี้อีกต่างหากผมแต่มันก็ดันออกโอ้โห เราลงเตรียมอันนี้ได้อยู่นะผมรถแรกก็ถือว่ากลางๆก็ไม่ได้มากขนาดนั้นแต่ต้าน skill ให้มาสูงเลยนะผมเวทโจมตีนี่แบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆโอ้โหเข็มขัดน้ำตาลเกียรติยศ เข็มขัดอมตะนะผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้มา ขอให้ได้สักชิ้นหนึ่งได้ไหมเกียร์8ดาวก็ได้โอ้โหนาฬิกาหัวกะโหลกกะโหลกตามชื่อเลยเกียร์ชิ้นนี้มาโอ้โหคาถาเซลลี่ค่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินอีกแล้วนะผมแต่ว่าค่าพลังชีวิตโอเคอยู่น่าจะหมดแล้วไหม เกียร์ในรอบนี้โอ้โหเกียร์ในรอบนี้ก็เกลืออีกตามเคยนะผม ID 100 วันของผมก็ยังเป็น ID ที่คงคอนเซ็ปต์เดิมๆนะผมเปิดเกียร์ได้แบบหลุด rate มากๆนะผมเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ ID หลักละกันเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อที่ ID หลักละกันนะผมสำหรับ ID หลักของผมเนื่องจากว่าผมเปิดได้เกียร์โดยแน่นอนในรอบนี้ไปแล้วนะผม ก็มีหลายคนสอบถามกันเข้ามาเหมือนกันผมว่าทำไมค่าเกียร์มันถึงต่ำมากนะผมค่าอันที่แบบออก skill เบิลผมมันต่ำกว่าเกียร์7ดาวในรอบที่ผ่านมาผมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า rate การ drop ของเกียร์หรือว่าค่าเกียร์มันเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเกมอยากจะทำมาแบบนี้หรือเปล่าผมเพราะว่าถ้าอิงจริงๆค่าเกียร์แบบนี้มันก็เคยมีเนาะแล้วก็น่าจะวน loop กันไหมสำหรับค่าเกียร์แบบนี้ ID นี้เปิดได้ทั้ง Ranger แล้วก็เกียร์แล้วผมก็เลยตัดสินใจว่าจะมาเปิดกาชาตู้กบนั่นเองตู้กบนะผมที่ผมอยากได้หลักๆก็น่าจะเป็นกบ9ดาวนะผมถ้าได้มา1ตัวคือดีมากๆถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็จะเปิดตามล่ากันต่อไปนั่นเองมา200 ruby เดี๋ยวมาลุ้นกันผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากเปิดเกียร์ก็เพราะว่า200 ruby ถ้ามันลุ้นจริงๆมันออกยากมากๆผมถ้าได้แล้วก็ควรพอบ้างผมสำหรับตู้เกียร์มาก็ขอให้ได้สักตัวหนึ่งได้ไหมขออยากได้เป็นกบ9ดาวมากๆผมจะเป็นสายอะไรก็ได้ขอแค่เป็นกบ9ดาวเดี๋ยวผมจะมาปั้นเรนเจอร์ตัวหนึ่งขึ้นมาเสริมทีมนะผมเพราะว่าตัวนั้นก็เป็นตัวที่เก่งมากๆโอ้โหได้เป็นกบอุลตร้าเรียวนาดนะผมอยากได้จริงๆแหละที่เป็นแบบ กบอุลตร้าก็อยากได้เหมือนกันนะผมแต่ส่วนใหญ่แล้วผมอยากได้เป็นกบ9ดาวโอ้โหอุลตร้าเรียวนาดเบิ้ล2 9ดาวมาสักตัวหนึ่งได้ไหมกว่าผมจะเปิดตู้กบได้มันก็นานเหมือนกันนะผมที่ผมจะตัดสินใจเปิดโอ้โหกบอุลตร้าเรียวนาด3ตัวติดโอ้โหมันเป็นอะไรที่ โอ้โหไม่อยากจะพูดนะผมแต่ผมก็อยากได้กบอุลตร้าเรียวนาดเหมือนกันแต่ถ้ามันมาขนาดนี้มันก็เยอะเกินไปนะผมบางทีมันเยอะเกินไปจริงๆนะผมโอ้โห3ตัวเลยนะผมแถมยังไม่พอมาทั้งไหวพริบสายพลังแล้วก็ปกตินะผมโอ้โหเป็นอะไรที่ fail หนักมากๆเหลือ40 ruby เดี๋ยวผมเอาไว้ทำทุนแล้วกันหรือว่าอาจจะเปิดก็ได้นะผมเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเก็บ ruby อยู่เหมือนกันนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะผมก็ อยากจะไปเปิดที่ ID ดองไว้หลายๆ ID ของผม แต่ว่า ID ดองไว้ของผมน่าจะไม่ได้เปิดแล้วผมก็น่าจะไว้ประมาณนี้นะผมส่วนใครที่ ruby หมดอยากจะเติม ruby ผมก็ขอแนะนำเป็นเจน้ำการค้า Top Up Center เลยนะผมใครที่สนใจเติมเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ไม่ควรพลาดผมร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า 5 ปีแล้วนะผมส่วน rate ราคาอาจจะมีเปลี่ยนแปลงตามค่าเงินบาทนะผมอันนี้ก็อย่าลืมทักแชทเข้าไปสอบถาม rate ราคาได้นะผมว่าราคาเท่าไหร่นั่นเองส่วนใครที่สนใจเติมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมสำหรับคลิปเปิดเกียร์ในรอบนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกัน ไว้รอบหน้าเดี๋ยวเรามาเปิดตามล่ากันต่อนะผมในหลายๆ ID ที่ผมยังไม่ได้เปิดกัน แล้วก็หลายๆ ID ที่ผมยังแบบลังเลอยู่นะผมว่าจะเปิดหรือเปล่านะผมสำหรับเกียร์ในรอบนี้เพราะว่าในรอบหน้าก็น่าจะเป็นของธีมฤดูร้อนเหมือนกันผมก็น่าจะเป็นเกียร์โดยแน่นอนอาวุธมาด้วย อันนี้ก็รอติดตามกันได้เหมือนกันเพราะว่าตัวเกมก็ไม่รู้ว่าจะทำมาหรือเปล่านะผมก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ